ไอ้สุดสวยมันอยู่นี่แล้ว ไอ้สองตัวที่โตแล้ว นี่ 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 นี่โตแล้ว นู่น ไอ้สุดสวยอยู่นู่น สุดสวยมันเดินเข้ามา เปิดประตูให้มันเข้ามาเลย นี่ ไอ้สี่ตัวนี้ทำท่าต้อนรับจิ๊บกิ๊บคลิปคลิปไปหาเขา แต่ไม่ทำแล้ว นี่ โตแล้วเป็นหนุ่มแล้ว สองตัวนี่ โตเร็วนะเนี่ย ใหญ่กับรุ่นพี่อีกเนี่ย ตัวใหญ่มาก ใส่ตัวผู้ตัวดำ ไอ้สุดสวยอยู่นั่น